ส่วนซี ศิวัฒน์ออกตัวแรงเข้าใจหัวอกชิน ชินวุฒินะคะ หลังจากต้องเข้ารับใช้ชาติเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
แม้จะเคยโดนถล่มด่ากับกรณีจั่วกลับชาวเน็ต ประเด็นดราม่าบัตรคอนเสิร์ตมารูนไฟ 25 ใบของเพื่อนรัก เอมมี่มรกตมาแล้ว แต่ล่าสุดหนุ่มซี ศิวัฒน์ก็ตัดสินใจโพสต์ข้อความให้กำลังใจหนุ่มชิน ชินวุฒิที่เสียน้ำตาเพราะเป็นห่วงครอบครัว เมื่อรู้ว่าต้องเข้ากรมเป็นทหารรับใช้ชาติทันทีในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ว่า ทุกข้อความมาจากใจ เพราะรู้จักกันมานาน และเห็นว่าชินเป็นคนสู้ชีวิตมาตลอด ซึ่งหลังจากโพสต์ข้อความไปแล้วก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใดๆเพราะไม่อยากรับรู้แล้วก็ตอบโต้ใครอีกค่ะ
คือเข็ดในแง่มุมของ ใจตัวเราเอง เพราะฉะนั้นผมสัญญาตัวเองแล้วว่ามันเป็นบทเรียนสำคัญที่ผมจะไม่มีทางใช้โซเชียลในการว่าใครอีก แล้วก็จะไม่มีทาง ให้โซเชียลมันมาทำร้ายตัวผม ก็คือมันเป็นความรู้สึกที่อยากจะให้กำลังใจแล้วจบเลย แค่นั้นไม่ต้องการ feedback ผมไม่ได้ลงเพื่อต้องการ โชว์อีโก้ตัวเองหรือว่าความมั่นใจของตัวเองไม่ใช่ครับผมต้องการให้ชินรู้ว่า ผมเข้าใจเขาชินเป็นคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ จนโตขึ้นมา และแน่นอนคนหลายท่าน ผมจะบอกว่าหลายท่านก็จะบอกว่า เอ้ยก็มีคนที่ลำบากกว่าชินเยอะๆ ก็ใช่ครับ แต่เพราะฉะนั้นแล้ว background ของชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ละคนก็มีจุดแตกหักของตัวเองแตกต่างกัน